สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องชา To The Moon วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรสตรอเบอรี่นมสดปั่นวิปครีม จะเป็นสูตรแก้ว 20 oz นะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีนมผสมนะคะ 85 ml นะคะ เป็นนมผสมที่ทางเราผสมไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอสสตรอเบอรี่โฮมเมดนะคะ ที่เราทำไว้เช่นกันค่ะ ต่อไปด้วยนมสด 125 ml นะคะ แล้วก็น้ำแข็งแก้ว 20 oz นะคะ เป็นเมนูปั่นนะคะ เราก็จะมาเอาส่วนผสมเทลงโถปั่นกันเลยนะคะ เริ่มที่น้ำแข็งนะคะ เราเทลงใส่ในโถปั่น แล้วก็ตามด้วยนมสดนะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้ว 125 ml นะคะ ต่อไปก็ตามด้วยนมผสมนะคะ 85 ml เทส่วนผสมลงหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาปั่นกันเลยนะคะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมซอสสตรอเบอรี่เทลงแก้วเลยนะคะ แล้วเราก็จะหมุนๆเกลี่ยๆรอบๆหน่อยนะคะ นมสดที่เราปั่นไว้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาเทลงแก้วนะคะ เทให้เต็มแก้วนะคะ เราก็จะปาดเกลี่ยหน้าหน่อยนะคะ ต่อมาเราก็จะเพิ่มท็อปปิ้งเป็นวิปครีมนะคะ เราก็จะบีบวิปครีมวนนะคะ ประมาณ 3-4 รอบนะคะ บีบวิปครีมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มท็อปปิ้งเป็นแครกเกอร์กันนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยนัวให้กับวิปครีมด้วยค่ะ จะได้ไม่เลี่ยนนะคะ แล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งสตรอเบอรี่อบแห้งลงไปด้วยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยซอสสตรอเบอรี่นะคะ เอามาราดหน้าวิปครีมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูสตรอเบอรี่นมสดปั่นวิปครีมเพิ่มด้วยท็อปปิ้งนะคะ จะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ขายดีมากเลยนะคะ สามารถเพิ่มเป็นเมนูขายได้เลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ